สวัสดีครับท่านผู้ชมก็วันนี้จ่าพันธ์นะครับนำเข้าสู่ช่องของจ่านะครับก็ จ่าก็กำลังจะไปออกกำลังพอดีครับก็นึกได้ก็เลย มาทำคลิป จะมาบอกเทคนิคดีๆเพื่อนๆนะครับสำหรับเจ้าปลายสายที่มันแข็งๆที่เป็นลักษณะมีพลาสติก ที่เป็นแท่งอย่างนี้นะครับเขาก็มีประโยชน์นะครับก็สำหรับประโยชน์เขาก็เอาไว้ร้อยรูสายรองเท้าที่ว่าเพื่อให้สอดเข้าไปได้ง่ายนะครับแต่มันมีเทคนิคดีๆมากกว่านั้นนะครับเผื่อท่านผู้ชมนำไปลองใช้นะครับก็อย่างนี้ครับท่านผู้ชม บางครั้งเนี่ยเรา ผูกเชือกรองเท้าไปนะครับ แล้ว มันกลายเป็นว่าดันไปผูกเป็นลักษณะว่า เป็นเงื่อนตายแบบนี้นะครับเป็นปมแบบนี้เลยนะครับก็ จะมาแก้ไข นะครับเพื่อให้แกะเชือกที่เป็นปมอย่างนี้ได้ง่ายนะครับบางคนก็เล็บสั้นนะครับแกะยากนะครับก็มีเทคนิคดีๆครับก็ใช้เจ้า ปลายแข็งๆนี่แหละครับในการที่จะ สอดเขาเข้าไปก็ย้อนตัวของเขานะครับเพราะว่าเวลามันเป็นปมแล้วมันเอาออกยากนะครับก็นี่เลยครับ เอาปลายสาย แข็งๆนี่นะครับ เนี่ยครับสอดเข้าไป ในตัวของมันเนี่ยนะครับ ก็เหมือนย้อน ตัวของมันนะครับ ใส่เข้าไปนะครับเนี่ยครับให้เขา ย้อนออกมาอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยๆดึงครับดึงออกไปอย่างนี้เลยครับนี่เขาก็จะหลุดออกง่ายเลยนะครับจากที่เป็นปมนะครับก็ลองอีกครั้งก็ได้นะครับเนี่ยครับบางทีเราผูกเชือกไปนะครับอาจจะผูกแบบโบนะครับอย่างนี้ แล้วดันเลยนะครับหรือหลุดเนี่ยไปเป็นปมแบบนี้นะครับเป็นปมแบบนี้นะครับเราก็ เอาปลายของเขาเนี่ยแหละครับ สอด ย้อนกลับไปที่ ตัวของมันเองนะครับเพื่อที่มันจะ ได้หลุดเนี่ยครับ ออกมาแล้วนะครับอย่างนี้เราก็ดึงนะครับนี่ เขาก็จะหลุดปมง่ายแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับเทคนิคดีๆที่ จ่านำมาให้ชมนะครับเผื่อท่านผู้ชม มัดปมเงื่อนตายแบบนี้ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชม คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้จ่าพันธ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ